วิชากังฟูอยู่ในจิตใจของทุกคนส่วนจะใช้วิชานั้นไปในทางถูกหรือผิดอยู่ที่ใจของผู้ใช้แบล็กแอนด้าเอาไปใช้ในทางที่ผิดสินะเฮฮอย่าปล่อยให้จิตใจหยาบกระด้างให้ความอ่อนโยนอูจยูใจคนเราต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนอย่าเอาแต่คำนึงถือเรื่องของตัวเองแต่จงใช้ชีวิตผูกพันกับผู้อื่นผมก็อยากใช้ชีวิตผูกพันกับรังจังตลอดไปเลยฮไปเลยไป ใส่รู้ตัวเหมือนหน่อยกลีได้ยังไงล่ะเขอควรระวังสําหรับวิชานี่คือระหว่งางใช้วิชาจะทําให้กางเกงหลุดง,ง่ายกางเกงแบบขอบยาง,งดื้อแบบนว้จะได้มงออีกไอ้อย่ารีบไปนุ่งกางเกงเลยไปอโอโอเออเออะไรจริงสิสำเร็จทันที่ห้าแล้วนี่ดีจังมีพรสวรรคย จัดแ,แคมเปญชิมฟรีอยู่ร,รู้ไหมครับค่ะเมนูใหม่แมคแอนด้าสเกมเมงครับผมอขอบคุณค่อะอคนนิยมกันน่าดูเลยนะเนี่ยอ,อร่อยดีนะด, <laughs> ดีเลยยังไม่ได้กินมื้อกลางวันพอดี nhổ hơn đi má hai ổ máu đi lên đó ลุงโจเอวังคนรู้จักแล้วคนนี้คือป้าแอนเนสเจ้าของร้านหยำอมชาลุงโจร้านน้ำแข็งเฉินเอวังเป็นรุ่นพี่สมัยมอต้นอ่ะป้าเอ็กเนสเหมือนต้องพวกแบ็คแพนด้าเล่งหางเอามือก็เลยเป็นหมาทิ้งจอกอยู่แบบนี้ตลกของขวาต้องเดินเหมือนกับปูแบบนี้